มาส่อง performance ของน้องลิซ่าค่ะใน part โชว์เดี่ยวคอนเสิร์ตที่ชิคาโกวันนี้ก็คือมีวันเดียวเท่านั้นนะคะที่ชิคาโกของเรา oh my god ใน part โชว์เดี่ยวค่ะ ต้องบอกว่าน้องลิซ่าสวยมากแม่ แล้วก็วันนี้นะคะมาด้วยความระยิบระยับขั้นสุด ซึ่งล่าสุดพี่เบรสนะคะที่เป็นสไตลิสต์ส่วนตัวให้กับแม่โดจาแคทนะคะแล้วก็ตอนนี้เป็นให้กับน้องลิซ่าได้อัปเดต ไอ จี ซึ่งพี่เบรสค่ะก็ได้ระบุว่าเป็นชุด custom จากแบรนด์อิตาลีนะคะนั่นก็คือชื่อแบรนด์ว่าขออนุญาตแปะ translate ค่ะ
Giuseppe Di Morabito.
รอบนี้ก็คือเพิ่มความแสบตาเข้าไปด้วย Swarovski นะคะ แล้วก็รองเท้า custom Rombaut ซึ่งก็คือเป็นแบรนด์เดียวกันนะที่เคย custom ให้กับน้องลิซ่าแม่สาวอีกัวน่ากิ้งก่าอยู่ที่โคเชล่าล่าสุดนั่นเองนะ แล้วก็เป็นการ custom หมดเลยนะคะ แล้วก็มีการประดับคริสตัลลงไปโดย Swarovski นั่นเอง โอ้โหเรียกได้ว่าน้องลิซ่าคือตาแตกมากๆค่ะ จะทำให้ได้เห็นว่าพี่เบรสนะคะ ก็คงจะดูแลชุดโชว์เดี่ยวของน้องลิซ่าตลอดเลยนั่นเองค่ะเลิศมากค่ะวันนี้ก็ยังคงขนลุกเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งเพลงที่น้องลิซ่านำมาก็คือมีน้องตันเดอร์เปิดทำการแสดงแล้วก็ตามด้วย Fuck Up the World ท้ายเพลงก็จะมีLALISA Money Fuck Up the World Remix เข้าด้วยกันค่ะเลิศมากขนลุกหนักมากค่ะ ตั้งแต่ part เปิดทำการแสดงนะคะ ลงก็คือ part ผมผีปู่ผีย่าหนักมาก
Like thunder, got that make you wonder.
ซึ่งตอนที่น้องลิซ่าขึ้นมานะ ก็จะมีชุดคลุมอยู่นะเพื่อนๆส่งอารมณ์ให้เหมือนตอนโคเชล่าเลยค่ะ น้องลิซ่าก็คือสวยออร่า แล้วก็ใบหน้าคือเข้มแข็งมาก ก็เต้นไปนะคะ ตอนที่อยู่บนลิฟต์นะเพื่อนๆ แล้วก็จะมี part ที่น้องลิซ่าถอดเสื้อคลุมออกไปนะคะ ก็จะเหลือแค่ชุดสุดแซ่บบอกเลยว่าเป็น bodysuit body ใจที่แม้ว่าจะเป็น bodysuit นะคะแต่ว่าลายเต้นก็ยังคงชัดมากๆ ชุดเล่นแสงสุดนะ ซึ่งทำให้น้องลิซ่าค่ะ outstanding เข้าไปอีก สวยมาก สวยวัวตายควายล้มเลยจ้าใหญ่วิกซี่ของเราไม่เคยปราณีต่อใคร เห็นชุดนี้นะคะ คริสตัลแบบนี้ก็คิดถึงตอนที่งานโคเชล่าเลยเนาะจะมีหนึ่งวันที่น้องลิซ่าในช่วง When I'm With You นะคะ ก็ใส่ระยิบระยับสีขาวๆประมาณนี้เลยเลิศมากค่ะ พระมหาตันเดอร์ใช้ลายเจิดจรัสระยิบระยับตระการตาส่องสกาวดาวล้านดวงมากแม่ ยิ่งเป็นจังหวะเปิด part นะคะ เสียงน้องลิซ่าอ้อฮประมาณนี้คือดีอลังการมากสมพระเกียรติพระองค์พระมหาตันเดอร์สุดๆไปเลย แล้วก็รอบนี้นะคะน้องลิซ่าแอดรู้สึกว่าน้องก็เล่นกับความพริ้วของผ้าไปจนถึงตอนที่เอาผ้าออกนั่นเองค่ะ เพราะว่าตอนที่งานโคเชล่าชุดของน้องลิซ่าก่อนหน้านั้นนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนกับมีชุดคลุมเนาะเอออันนี้ก็ส่งอยู่นะว่าไปก็เหมือนโคเชล่าอยู่นะเรียกได้ว่าพี่เบรสสไตลิสต์ของเรานะคะ ก็คือมาลงแล้วล่าสุดทำให้ได้เห็นว่าอ่ะพี่เขานี่แหละเป็นคนสไตลิสต์ให้กับน้องลิซ่าเลิศปังมากๆ ซึ่งวันนี้ทรงผมลูกสาวก็ยังเป็นหน้าม้าเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สีผมก็ยังเหมือนเดิม ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะบอกว่าน้องลิซ่าใน in-ear มีปัญหา แล้วก็สายมันก็ระโยงระยายหมดเลยนะคะ น้องลิซ่าไมค์ดับ แต่ก็ยังเต้นไปไม่หยุดแล้วก็มีการถอดซิปหลังของชุดนะคะ เพื่อดึงตัว control ออกมาที่อยู่ข้างในชุดออกมาถือนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าเนียนตามมากๆ professional สุดๆไปเลย เต้นต่อไปเลิศเหมือนเดิม มีความ professional อยู่มาก ก็จะเห็นว่าน้องลิซ่าเอามาถือละ แล้วก็เต้นต่อไปได้เลย โคตรมืออาชีพ เรียกได้ว่าแต่ละ stage นะคะ ที่ผ่านมาคือไม่ทำให้ผิดหวังกันเลยทีเดียวค่ะ เลือกคนไม่ผิดจริงๆนะคะ แล้วก็น้องลิซ่าใส่อะไรก็สวย ตามแล้วสนุกมีความสุขแฟชั่นไม่น่าเบื่อไม่ซ้ำจำเจเลยค่ะ แล้วก็ใส่ออกมาก็เลิศมากๆ ถ้า วาย จี ไม่คุมกำเนิดนะจ๊ะแล้วก็วันนี้นะคะใน part ที่จะเป็นน้องลิซ่ากับพี่ๆแดนเซอร์นะที่ก่อนหน้านี้ค่ะพี่แดนเซอร์เป็น part ที่น้องลิซ่าขึ้นคร่อมพี่แดนเซอร์ขึ้นคร่อมน้องลิซ่านะคะพี่แดนเซอร์ก็มาตอบใช่ป่ะว่าแฟนคลับก็ถามเลยว่าคุณรอดมาได้ยังไงตอนลิซ่าขึ้นคร่อมนะคะพี่เขาก็บอกว่ายังไม่ฟื้นเลยอ้าววันนี้ก็ยังไม่ต้องฟื้นต่อไปนะจ๊ะคุณพี่เยี่ยมมากค่ะจังหวะนี้ก็ดีนะคะทำถึงสุดๆไปเลยมีความแข็งแรงอยู่มากละค่ะ ลูกสาววันนี้นะคะเป็นแก้วเป็นแสงนี่แหละค่ะที่มาของคำว่าเป็นแก้วเป็นแสงแสงจากคริสตัลนะคะ Swarovski ก็จัดให้แบบปังๆไปเลยแล้วก็ตอนที่เปิดทำการแสดงนะคะโอ้โหทุกคนคือพร้อมที่จะฟังน้องลิซ่าคือมีการเรียกชื่อลิซ่านะคะก้องมากๆเลย โดยวันนี้เห็นบอกว่ามันสนามใหญ่มาก ซึ่งวันนี้ต้องกราบขออภัยนะคะ ตอนที่แอดเนี่ยทำคลิปนี้นะก็ได้คลิปมาแบบว่าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แม่แม่แฟนคลับก็มีการบ่นๆกันอยู่ว่าวันนี้คลิปน้อยคลิปไม่ค่อยชัด แต่ว่าเดี๋ยวสักพักนะคะแม่แม่เขาออกจากวงคอนเสิร์ตนะเนาะเขาคงจะมาลงเองน่าจะได้เห็นกันแบบชัดๆ อย่างไรก็ฝากทุกคนไปหวีดน้องลิซ่าที่หน้าไทม์ไลน์ X กันเยอะๆนะคะ เพื่อนๆก็จะได้เห็นคลิปแบบเรียลไทม์กันด้วย มาเป็นกำลังใจให้กับเต้าลิสค่ะเรียกได้ว่าชิคาโก้แม้ว่าจะมีคอนเสิร์ตวันเดียวนะคะ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะน้องลิซ่าก็ใส่สุดไม่ยั้ง body คือสุดแสงระยิบระยับเป็นแก้วเป็นแสง แล้วก็แม้ว่าจะมีปัญหานะคะ ก็สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างดีเยี่ยมนั่นเองค่ะ อย่าง in-ear monitor หลุดเนี่ยก็คืออ่ะฉันก็เต้นแรงๆได้ต่อไปเลยนะคะ แล้วก็จับถือไปหลอกคือมืออาชีพมากๆ อันนี้ขอคารวะน้องลิซ่าจริงๆค่ะซึ่งช่วงนี้เพื่อนๆก็อาจจะได้เห็นดราม่าเกี่ยวกับ in-ear นะนะ มีแม่ๆแฟนคลับเนี่ยเขาแชร์คลิปของน้องลิซ่านะคะเฮ้ยบางคอนเสิร์ตเราก็แบบน้องลิซ่า in-ear เสียหรอ คือมันดูไม่รู้เลยจนแม่ๆเนี่ยเขามาเจาะประเด็นเรื่องนี้นะคะ เรื่อง in-ear เสีย เรื่อง in-ear มีปัญหาหลุดโน่นนี่นั่นนะคะแอนก็เพิ่งรู้เหมือนกันบางคนก็บอกว่ามีปัญหาหรอประมาณนี้นะคะแอนก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ก็อย่างที่เห็นค่ะ คลิปนี้พิสูจน์ให้ได้เห็นแล้วว่าน้องลิซ่าแก้ปัญหาได้ดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ เสียเงินไปดูและลิสาบอกเลยว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ พาเพื่อนๆมาส่อง performance ของน้องลิซ่าน้องลิซ่าก็ทำได้อย่างดีเยี่ยมค่ะวันนี้เก่งมากๆภูมิใจสุดๆไปเลย